สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเรายังอยู่ในช่วงวันหยุด การใช้ความสุขกับครอบครัวนะคะ วันนี้หลายคนอาจจะมองว่าดิฉันร้าย ร้ายมาดิฉันร้ายไปค่ะ ไม่โกง ค่ะเมื่อวานได้ยินคนบอกว่าดิฉันเป็นคนหยาบคายเป็นคนเลวมากที่ไปด่าทอไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้ไหล ในวันครอบครัว คนเฮี้ยนี่นะคะจะวันไหนวันไหน ถ้ามันทำเฮี้ยด่าพ่อแม่คนอื่นได้ด่าโคตรเหง้าคนอื่นได้มันก็สมควรที่จะได้รับคำด่าตอบแทนไปแบบเดียวกันได้ไม่ว่าจะเป็นวันไหนสำหรับดิฉัน ใครเปิดขึ้นมาก่อนเปิดเล่นกระยานแล้วก็ต้องรับให้ได้รับไม่ได้มึงก็ไปลาหมาแก่ตายก็แล้วกันดิฉันถืออย่างนี้นะคะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมากดิฉันไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณเปิดก่อนแล้วได้เปรียบ เปิดมาเลยค่ะ ฉันก็จะสู้ยิบตาเหมือนกัน ไอ้ไหลเนี่ย มีอยู่ไลฟ์หนึ่งแสดงความอ่อนแอเปราะบางหลายจุด แต่ตอนนี้เขาเริ่มเห็นว่าความอ่อนแอเปราะบางของเขาเนี่ยได้ผล ได้ผลตรงไหนคะไอ้พวยดังมาเพราะอะไร เพราะความสงสารแล้วตอนนี้เหลือเหี้ยอะไรคะ ต้องออกมานั่งเข็นใส่ เอฟ ซี ว่าเงินแค่นี้ต้องมีกันหน่อยสิต้องทำบุญได้สิ ตรงนี้แหละค่ะไอ้ไหลใช้ จุดเดียวกัน มาเรียกความสงสารหลังจากที่ตัวเองเพลี่ยงพล้ำต่อพี่สาว โกรธเกรี้ยว ที่ต้องเข้าไปอยู่ ใต้ถุนศาลไปทิ้งหมอย เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ตัวเองโกรธมาก ทั้งๆที่รู้ว่าคดีแพ้แน่ๆแล้วทุกคนก็เตือน แต่ความที่ตัวเองไม่เตรียมตัว เหมือนการไม่โพสต์อะไรเนี่ย ตามที่ศาลสั่ง เดี๋ยวพอโดนก็หาว่ากลั่นแกล้งทั้งๆที่เขาก็บอกก็เตือนตัวเองก็รู้ ถ้าตัวเองไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็ไปถามเจ้าหน้าที่ศาลเขา ไปถามทนายตัวเองที่พาแพ้มาแล้วสองคดี ยังจะเชื่ออีกเหรอ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการแก้แค้นของไอ้ไหลตอนนี้คืออะไร แล้วจริงๆ เขาบอกว่าที่เขาจี๊ดใจเป็นเพราะเขาเห็น แม่แก่ๆคนหนึ่ง ยายแก่ๆคนหนึ่งต้องเสียน้ำตาเขาเลยจี๊ดใจมากจริงๆไม่ใช่ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าผู้ชายคนนี้แอบร้องไห้ใต้ถุนศาล ทั้งชีวิตไม่เคยคิดว่าจะโดน คิดว่าฉันจะต้องด่าทุกคนได้ ฟ้องทุกคนได้แต่ไม่มีใครทำฉันได้ฉันเป็นอมตะ ไม่จริงค่ะ มึงมันแค่ไอ้กระจอกตัวหนึ่ง
เรื่องรุกป่าเนี่ย <coughs> มันหนัก เรื่องเรื่องรุกป่าเนี่ยมันหนัก ผมไม่รู้ว่า คนขายจะโดนด้วยหรือเปล่า คนขายเนี่ยจะโดนร่างแหไปด้วยหรือเปล่า จะอยู่ในกระบวนการสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจร่วมกันขาย ป่าสงวนหรือเปล่านะอืมเพราะว่าเขาเขามีกฎกฎเกณฑ์ห้ามซื้อห้ามขายกันไงเขามีกฎตรงนี้เออห้ามมีการซื้อขายกัน อืมห้ามมีการซื้อขายกัน เมื่อมีคลิปวิดีโอว่ามีการซื้อขายในราคาสี่แสน ก็ เจ้าของที่ดินเดิมอาจจะมีความผิดด้วยหรือเปล่า อ่า
ทำไมเขาถึงพูดเรื่องนี้รู้ไหมคะ เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาจี้ไปที่คนขาย ว่ามึงต้องโดนด้วยคนขายจะกลัว แต่อันนี้เป็นความโง่ของเขามากๆ ถ้าเขาไปข่มขู่เหมือนอย่างที่ไปข่มขู่ คนที่เขาเอาเงินจากการขายทองไปให้ ว่ามึงจะต้องโดนมึงจะต้องรับไปคนเดียวมันเหมือนกันค่ะทุกคนจะฮึดสู้ ถ้า การที่เขาไปขู่เขาคิดว่านี่เขาฉลาดแล้วเดี๋ยวเจ้าของที่ดินจะต้องโดนไปด้วยอย่างนู้นอย่างนี้คนขายจะโดนไปด้วย ยิ่งคุณพูดอย่างนี้ เขายิ่งต้องจับมือกันไว้แน่นๆกับสาวิตรี ไม่งั้นเขาจะโดนไปด้วย เขาจะกลายเป็นคนขาย คุณเข้าใจตรงนี้ไหม อันนี้มันควายชัดๆในการพูดคิดว่าตัวเองเก่ง ถ้าคุณอยากให้สาวิตรีโดน คุณต้องหาทางตีความสัมพันธ์ของคนขายกับสาวิตรีสิ ไม่ใช่ไปขู่เขาให้กลัวพอกลัวแล้วเขาจับต้องคุณไม่ได้เขาจับต้องใครได้เขาจับต้องสาวิตรีได้เขายิ่งผูกพันกันแน่นแฟ้นมากขึ้น รวมกันเราอยู่แยกกันเราตายพอเข้าใจไหมอะไร ดิฉันพูดตรงเนี้ย เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แต่ชี้ให้เห็นได้ว่าไอ้คนนี้มันมีแต่ควายที่อยู่รอบตัวในการแนะนำมัน พูดเพราะอคติเท่านั้นพูดเพราะความโกรธไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่ตัวเองพูดให้ร้ายคนอื่นนั้นจะเข้าเนื้อเข้าตัวเข้าพ่อเข้าแม่มันเองอย่างไร วันนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าตาชาญยายสมควรถูกด่าทุกปีถูกด่าจากทุกฝั่ง เกิดขึ้นเพราะลูกชายคนเดียวคนนี้แหละค่ะ เราเคยเห็นคดีครอบครัวที่ ผู้เสียหายกับผู้กระทำผิดอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวมันต้องแบ่งเป็นสองส่วนปกติอยู่แล้วแต่แตกเป็นสิ่งเสี่ยงขนาดนี้ไม่ปกติค่ะ ครอบครัวมันจะแบ่งเป็นสองส่วนเท่านั้นคือส่วนหนึ่งที่ อยู่ฝั่งผู้กระทำผิดอีกส่วนหนึ่งก็จะมาอยู่ฝั่งผู้เสียหาย แต่คดีนี้ จะมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ คนนำคือไอ้ไหล ลูกชายคนเดียวนำทีม อยู่แม่งทุกฝั่งด่าแม่งทุกคนกูได้เงินอย่างเดียว แล้วคนที่รับเสียงด่าก็คือพ่อแม่ ว่าพ่อแม่คู่นี้เป็นยังไงเหรอทำไมลูกมึงแต่ละคนมันเป็นกันแบบนี้ ทำไมเป็นแบบนี้ ทุกคน เอฟ ซี ทุกฝั่งตั้งคำถามว่าไม่คิดจะสั่งสอนลูกชายคนนี้บ้างเหรอ จะสี่สิบแล้ว ถ้าไม่มีคดีน้องชมพู่ ป่านนี้จะทำมาหาแดกอะไร ยังอยู่เถียงนาโกโลโกโสอยู่ใช่ไหม ทุกคนตั้งคำถาม และพูดออกมาแต่ละประโยคคลิปออกมาแต่ละอย่างล้วนทำให้คนเข้าไปด่าพ่อด่าแม่ สร้างภาพ เห็นแก่เงิน เห็นแก่สิทธิ์จ้างรางวัลของ เอฟ ซี ใครให้ก็อวยเขา ติดตามก็ตลอดโอ้ยเป็น เอฟ ซี จันสีเป็น เอฟ ซี ตะกอนโอ้โหเป็น เอฟ ซี พยาน แล้วก็ สันแหลนปากแจ๋น ฝากถึงเขาไปหมด ทั้งหมดนี้เป็นเพราะลูกชายก่อขึ้นต้องการคอนเทนต์ เดี๋ยวว่าลูกสาวคนโตทีเดี๋ยวว่าลูกสาวคนรองทีเดี๋ยวมาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ทีเรื่องอับปีศรีกบาลจังไรในครอบครัว แม่เล่าหมด นั่นแหละ ถ้าแม่เล่าอยู่กันในครอบครัวแค่ว่าอุ้ย อีสมพรนะอีแตนมันไปทำแท้งตรงนั้นอีนี่มันไปทำแท้งตรงนี้ ถ้าเล่าอยู่กันในครอบครัวไม่เท่าไหร่ แต่ความจังเวรถ้วยตะไลมันออกมาสู่สาธารณชน เพราะว่าลูกชายอัดเสียงแม่ออกมาเปิดทำคลิป กรณีนี้ก็เหมือนกันแค้นพี่สาวอยากจะเอาคืนพยายามจะขู่เขาว่ารุกป่ามึงเอาแน่ นี่แค้นพี่สาวถึงขนาดที่บอกว่าตอนนี้คดีเนี่ยตามอยู่แค่สามคดี คดีหลักไม่ใช่คดีของตัวเอง คดีรุกป่าก็ไม่ใช่คดีของตัวเอง คดีชัยนาทก็ไม่ใช่คดีของตัวเองแต่คดีของตัวเองไม่คิดจะตามเลย มึงถึงได้ไปนั่งใต้ถุนศาลหยุมหมอยร้องไห้อยู่ไง
เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของที่ดินคนเดิมเจ้าของที่ดินคนเดิม จะมีความผิดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ในฐาน ข้อห้ามห้ามซื้อขายที่ดินเขตป่าสงวนไงเออคุณมีการซื้อขายกัน นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะโดนด้วยหรือเปล่า อันนี้อันนี้คิดเล่นๆนะอาจจะบอกว่าผมโง่ก็ได้นะเออไม่เก่งกฎหมายหรอกคนที่เข้าไปร่วมกระทำตรงนั้น ช่วยกันร่วมกระทำความผิดหรือเปล่า อืมอาจจะเป็นการช่วยกันร่วมกระทำความผิด อ่า ร่วมด้วยช่วยกัน ซื้อขายนี่ก็ผิด
แล้วดูประโยคนี้ยิ่งโง่หนักค่ะร่วมด้วยช่วยกันกระทำผิด ซื้อขายนี่ก็ผิด ไม่มี กฎหมายฉบับไหน เขียนว่าการซื้อขาย ป่าไม้เป็นเรื่องผิดค่ะ ไม่มี มีแต่พรบบุกรุกป่าสงวน อย่างที่ดิฉันบอกคุณจะซื้อขายกันยังไงก็ได้ถ้าคุณไม่เข้าไปบุกรุก ไม่มีทางผิด เพราะฉะนั้นดูให้ดี ตอนนี้ ป่าไม้เร่งตรวจจับ พวกที่ประกาศขายที่ดินป่าพทบห้า สมุดเขียวพวกนี้เป็นที่ดินที่ อยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้นะคะแต่อนุญาตให้สิทธิ์ทำกิน ให้คนเข้าไปทำกินได้ แต่มีระเบียบห้ามขาย ถ้าซื้อขายที่ดินป่าผิดการประกาศซื้อขายมันก็ต้องผิดไปด้วยเหมือนการประกาศซื้อขายยาบ้า มันต้องผิดไปด้วยตามจับได้เอาใครเข้าคุกได้ไหมไม่ได้ค่ะสิ่งที่ป่าไม้ทำได้มีอย่างเดียวก็คือริบคืน ตามดูได้เลย ถ้าซื้อขายที่ดินป่าไม้มันผิด คนขายมักจะไม่ผิดแต่คนซื้อมักจะผิดเพราะอะไรรู้ไหมคะ ซื้ออย่างเดียวไม่ผิดค่ะ เรียกว่าอยากจะเอาหัวเป็นประกันได้เลยนะคะ ซื้อขายที่ดินป่าไม้ไม่ผิด ไม่มีอะไรบอกไว้ว่าผิด แต่มีผิดระเบียบ มีผิดระเบียบคนที่จะถูกจัดการเรื่องระเบียบคือใคร คือคนที่มีชื่อ ว่าได้ทำกินตรงนั้นเขาทำผิดระเบียบคนนั้นจะโดน ถูกฟาดก้น ด้วยไม้เรียวของป่าไม้ตามระเบียบที่ตั้งเอาไว้จะยึดจะอะไรอะไรก็ว่ากันไป คนซื้อจะไม่ผิดเลย ถ้าซื้อแล้วไม่ได้เข้าไปยุ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ซื้อแล้ว เข้าไปยุ่งอันนั้นถึงจะผิด แต่ผิดอะไร ผิดบุกรุกป่า ตามพรบป่าไม้ หรือผิดที่เข้าไป ไม่ได้บอกกล่าวว่าฉันจะไปทำแล้วนะตรงนี้ มันมีอีกสองผิดอันนี้เป็นกรณีสวนหวายกับสวนยางน้อย สวนยางน้อย ไม่มีใครมีสิทธิ์ก่อนเพราะฉะนั้นที่ตรงนั้นมันเลยเป็นป่าจริงๆการที่ไอ้ไหลออกมาบอกว่า จะผิดไปด้วยไหมร่วมด้วยช่วยกันร่วมกันกระทำผิดไปหรือเปล่า นี่คือพูดไม่เห็นแก่หัวงอกในบ้านสองคนเลยเพราะมันพาหัวงอกในบ้านมันสองคนไปตัดหญ้า ไปบุกรุก ไปแผ้วถาง หัวงอกแม่มันจ่อทุกตอ ที่มีการตัดไม่สะดุ้งสะเทือนนั่นแปลว่ารู้อยู่ ว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่อันเนี้ยแต่ละตอแต่ละตอมันถูกตัดถูกลากไปแล้ว น่าจะเป็นการ ให้คนเข้ามาตัดแล้วก็ให้เขาเอาไม้ไปทำโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง หรือเปล่า เพราะเราไม่ได้เห็นว่ามีการใช้ไม้อะไรใน นาของไอ้ไหล อันนี้ก็ไม่รู้เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้อง เค้นถาม เดี๋ยวโดนเค้นสองหัวงอกก็ต้องพูดค่ะ พูดความจริงดีที่สุด เป็นการบรรเทาโทษที่สุดแล้วไม่งั้นก็ จะต้องเป็นครั้งที่สองในชีวิตนะคะที่ต้องไปนั่งหยุมหมอยงอกกันใต้ถุนศาลพร้อมกับลูกชาย เพราะฉะนั้นพูดความจริงไอ้ไหลขู่เขา ว่ามึงร่วมด้วยช่วยกันหรือเปล่ามึงนั่นมึงนี่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้ามองถ้าคุณมองตรงนี้ดิฉันบอกว่ามองดีๆตอนเขาร้องเรียนครั้งแรกร้องเรียน อนามัยด้วยทำไมตอนนี้เหลือสาวิตรีคนเดียวและที่ควายที่สุดก็คือว่า เรื่องมันไปถึงอัยการแล้วคนที่เป็นผู้ต้องหามีคนเดียวคือสาวิตรี เขาไม่ได้ซัดทอดใครเลยแมนชิบหาย ถ้าคุณบอกว่าคนอื่นร่วมด้วยช่วยกันต้องผิดคนที่อยู่ในภาพคุณที่คุณบอกว่าสายลับศูนย์ศูนย์แปดของคุณเอาไปส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องโดนด้วยแล้วเรื่องนั้นเขาก็รู้มาตั้งนานแล้ว ป้าถอนก็ไปทำข้าวทุกคนก็รู้ เขาก็ไม่ได้โดนอะไร เพราะฉะนั้น อย่ามาข่มขู่โง่ๆแล้วทำคือยิ่งขู่ คนที่กลัวจนตัวสั่นก็คือหัวงอกในบ้านสองคน อันนี้พูดเลย เป็นหัวงอกในบ้านสองคนที่ร้อนๆหนาวๆ อีต่ายก็โดนไปด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีภาพไปโผล่ มีคำพูด ที่ร่วมด้วยช่วยกันแนะนำว่ามึงต้องวัด จี พี เอส นะไปนั่นไปนี่นะนี่ที่สวนยางของมึงนะนั่นก็คือรู้เห็นกัน และถ้าร่วมด้วยช่วยกันต้องผิดอย่างนี้นะคะ ตอนนั้นมึงอยู่ตรงนั้น ถ้ามึงไม่อยู่ตรงนั้นมึงจะถ่ายคลิปแมคโครได้ยังไง มึงเป็นคนถ่ายคลิปแมคโครมึงเป็นคนเล่าเองว่ามึงไปซื้อปล่องซื้ออะไรยังไง เพราะฉะนั้นมึงร่วมด้วยช่วยกันไหมไอ้ไหล คือเวลาพูดอะไรอย่าเอาแต่อคติอย่าเอาแต่มึงจะต้องตายแล้วคือคิดให้มันซับซ้อนนะคะ อย่าทำตัวเป็นไอ้พวกสัตว์เซลล์เดียวพวกอะมีบาสัตว์ชั้นต่ำ ทำตัวให้มันซับซ้อนมากกว่าอะมีบาสัตว์ชั้นต่ำหน่อยคิดให้ซับซ้อนขึ้น หลังจากนั้นมีคนถามเรื่องบางเรื่องไอ้ไหล
อะไรนะโพสต์คำพิพากษาอย่าง อะไรบอสทนอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้คงคงไม่คงเป็นคนที่ไม่ชอบเรานั่นแหละ อืมอันนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบเรา ถ้าคนถามอย่างนี้นะ อืมผมมีอะไรที่เจ็บจี๊ดมากกว่านั้นอีกนะ เออ เอฟ ซี ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะ เอฟ ซี ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามผมจะบอกให้นะ ผมมีอะไรที่เจ็บจี๊ดมากกว่านั้นอีก อืม บอกได้เลย ความรู้สึก ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันเนี้ยผมเฉยๆผมเฉยๆกับ ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้แล้ว ผมผมเห็นยายยายร้องไห้แล้ว ไม่โอเค ผมไม่เคย ไม่เคยเห็นยายแก่ๆคนหนึ่งเขาร้องไห้นะ มันคงมันคงสะใจสะใจพวกมึงนะเออ ที่เห็น ที่ยายคนหนึ่งเขาร้องไห้ อืม
ดิฉันตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสมน้ำหน้า ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสจะบอก c'est bien fait pour toi C'est bien fait pour ta gueule สมน้ำหน้า เพราะอะไรรู้ไหมคะ พอมีคนมาถามเรื่องโพสต์คำพิพากษาหรือยัง แทนที่จะแมนแมนแล้วก็กล้าตอบ ยังครับ ผมยังมีเวลาอะไรก็ว่าไป แต่บอกอาการถึงว่าเป็นคนที่ตอบโต้คนตรงๆชัดๆไม่เป็น เพราะว่าเป็นคน ไม่ซับซ้อนไอ้พวกสัตว์ชั้นต่ำเซลล์เดียว แต่ตอนนี้อาศัยน้ำตาแม่เขาเริ่มเล่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วคงเห็นว่าได้ผลดี ได้ผลดีที่ หลายคนสงสารยายสงสารยายแล้วก็มองว่าสาวิตรีนี่เป็นนางมารร้าย เป็นซาตานเป็นอกตัญญูอย่างนู้นอย่างนี้ทำให้แม่ร้องไห้น้ำตาตก คนที่ทำให้ยายสมควรน้ำตาตก คือไอ้ไหลค่ะ ไม่ใช่สมพร ไม่ใช่สาวิตรี แต่คือลูกชายคนนี้ ถ้าไม่เอาครอบครัวเอาพ่อแม่เข้ามายุ่งเอาพ่อแม่เป็นกำบังอยู่ตลอดเวลา ชักชวนไปอยู่กลุ่มนั้นทีกลุ่มนี้ทีไปจ่อไมค์ทีนึงเงินสองหมื่นป้าแตนให้จริงไหม อีพ่อพระเอกแม่นางเอกอย่างนู้นอย่างนี้สารพัดที่จะพาไปทางนู้นทีเอาแม่เป็นโลกกำบัง แม่ฝากถึงป้าแตนว่าอย่างไรแม่ฝากถึงแม่น้องว่าอย่างไรแม่ฝากถึงพ่อฝากถึงพ่อแม่ มีสิทธิ์ฝากถึงทุกคนได้แต่พอใครฝากถึงพ่อแม่มึงเสือกรับไม่ได้กัน ส้นตีนเหอะ สมน้ำหน้าเพราะอะไร ยายสมควรสำเนียกบ้างนะคะ ถ้าคุณต้องเสียน้ำตาในวันที่สิบที่เห็นลูกชายคุณต้องเข้าไปนั่งหยุมหมอยได้ถุนศาลเนี่ย คนผิดคือยายสมควรคนเดียว คุณรู้อะไรไหม ลูกสาวคนรองคุณพยายามไปขอร้องคุณ นั่นถ้าคนโตเขาฟ้องความคุณก็ผิดอีก เพราะเขาขอร้องพ่อคุณให้มาช่วยพูดคุณก็ด่าผัวคุณซะเช็ด อีเถิกพูดถูกว่าครอบครัวจังเวรถ้วยตะไลเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่าหัวหน้าครอบครัวไม่เข้มแข็ง แต่ดิฉันสงสัยว่าคำว่าหัวหน้าครอบครัวไม่เข้มแข็งนี่คืออะไรหัวหน้าครอบครัวก็ต้องเป็นตาชาญจริงไหมคะ ตาชาญไม่เข้มแข็ง ปล่อยให้เมียจูงจมูก แล้วเมียตาชาญ ก็โดนหยุมหัวจากลูกชายจิกให้ไปทางนี้ทีจิกให้ไปทางนั้นที ถ้าตาชาญเข้มแข็ง ตาชาญอาจจะต้อง ตบสักเปรียงเที่ยงให้แห่มือหัวมันแตกมันจะยู่ทำไม อีเถิกอาจจะหมายถึงอย่างนี้ ถ้าตาชาญเข้มแข็ง ตบให้เซสักทีหนึ่ง กระโดดถีบเตะให้สักป้าบหนึ่งเหมือนกับที่ผัวของอีเถิกเข้มแข็ง เดี๋ยวป้าบเดี๋ยวป้าบ อยู่ในอานัต เพราะฉะนั้นตาชาญอาจจะต้องเข้มแข็งแบบผัวอีเถิกบ้างเอาสักป้าบหนึ่ง จะได้เลิกทำตัวเป็นไปรษณีย์ฝากถึงคนนั้นฝากถึงคนนี้สันแหลนฝากไปทั่ว ถ้ายายสมควรไม่เป็นแบบนั้น เป็นแม่ที่รักลูกทุกคนเสมอกันเป็นแม่ที่มีความยุติธรรม เที่ยงธรรมเที่ยงตรง ดิฉันไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งจะต้องมามองยายสมควรแบบนี้นะคะ ดิฉัน ในตอนแรกเชื่อว่าเธอเป็นคนแกร่ง เธอพยายามจะอยู่ตรงกลางแต่ตอนนี้มันเห็นชัดแล้ว ว่าเธอไม่เคยอยู่ตรงกลางเลย กลางเดียวที่เธอยึดอยู่ก็คือ กลางหว่างขาลูกชายคนเดียว ดมไข่หำลูกอยู่ ลูกบอกแม่ มึงไปซ้าย ยายสมควรก็ต้องย้ายไปทางซ้าย แม่มึงถอยหลังยายสมควรก็ต้องถอยหลัง เพราะฉะนั้น ในเมื่อตัวเองเป็นแม่ให้กำเนิดเข้ามา สั่งสอนเขาไม่ได้ ติติงอะไรเขาไม่ได้ แนะนำอะไรเขาไม่ได้ แล้ววันหนึ่ง เกิดเรื่องอย่างนี้กับเขา เขาท้าทายเอง ให้พี่สาวฟ้อง กูพร้อมมาก กูจะสู้กับมึง มึงฟ้องมาเดี๋ยวกูจะเปิดคลิปนั่นคลิปนี้แล้วมึงจี๊ดใจแน่นอน แน่จริงมึงฟ้องมา พอเขาฟ้องแล้วเป็นยังไง แม่ร้องไห้ ตอนนั้นก่อนจะร้องไห้ ยายสมควรคุณจะบอกลูกว่ามึงจะไปท้ามันทำไม คิดว่าจะไปไม่ถึงวันนี้ ไม่คิดจะขอโทษ ไม่คิดจะไปเคลียร์นอกรอบ ไม่คิดจะอะไรเลย แต่จะให้เขาถอนฟ้องซะดื้อๆ ไปเชื่อคนที่คิดว่าจะชนะ ใครเขาอ่านดูคำฟ้องเขาก็รู้ว่าไม่รอด นี่ฉบับหนึ่งดอกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวดิฉันเอาตัวอย่างดอกที่สองมาให้ดูแล้วก็สำเนียกกันบ้างว่า มันก็ไม่รอดเหมือนดอกที่หนึ่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้น คนเป็นแม่ถ้าไม่อยากร้องไห้รอบสอง น่าจะรู้ว่าควรจะทำอะไรยังไง อวดว่าเก่งกว่าลูกสาวคนโตเลี้ยงลูกชายเขาได้อ้วนจ้ำม่ำอีแตนมันไม่รู้วิธีเลี้ยงลูก อีแตนมันทำไม่เป็น โอ้โห แม่นี่รู้หมดนู่นนี่นี่ ถ้ารู้วิธีเลี้ยงลูกจริงๆ เลี้ยงไอ้ไหลให้เป็นผู้เป็นคน เลี้ยงไอ้ไหลให้มันมีจิตใจสูงกว่า สัตว์ชั้นต่ำค่ะ เพราะฉะนั้นสมน้ำหน้า แกสมควรทำตัวเอง แต่ไอ้ไหลเห็นจุดนี้แล้วเห็นไหมคะ เมื่อคืนพูดอีกละ โอ้โห เห็นแม่ร้องไห้มันจี๊ดใจ โอ้โห เพราะว่าแม่เคยเข้าไปอยู่ในนั้น ลูกชายแม่ต้องเข้าไปอยู่ โอ้โห มัน มัน มันจี๊ดมาก นั่นโน่นนี่ ตอนนี้ทุกคนก็พากันเห็นใจ ถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้ ยายสมควรกับตาชาญอย่าหวังจะหาความสุขในชีวิตค่ะ คดีนี้จบไปแล้ว คดีอื่นจบไปแล้ว แต่มีลูกชายเหี้ยๆจังเวรถ้วยตะไหลอยู่เหนือหัวแบบนี้ ชีวิตคุณสองแก่ตายาย หัวงอกกันเนี่ย นอนตายตาไม่หลับค่ะ